พี่น้องเอ้ย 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 โอ้โห เสียงยังดีมากเลยนะคะ สดใสทุกครั้งนะคะ ที่มานี่นะคะ เห็นพี่น้องคปท.พี่น้องสปส.และพี่น้องกองทัพธรรม จะเป็นพี่น้องที่สดใสและมีน้ำใจดีงามทุกครั้งเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ขอทักทายนะคะ ไปยังพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะ ทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะคะ ก็จะกล่าวไม่ได้ก็คือพี่ทิพวรรณนะคะ ที่อยู่ออสเตรเลียนะคะ พี่เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเวทีคปท.เขาจะมีเม้นต์แล้วก็ให้กำลังใจสนับสนุนมาโดยตลอดนะคะ ขอเสียงปรบมือส่งกำลังใจไปพี่น้องที่อยู่ทางบ้านทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ กราบนมัสการท่านจันทร์นะคะ แล้วก็ท่านหมอเขียวนะคะ ที่ วันนี้ได้มีโอกาสนะคะ มาฟังธรรมจากท่านจันทร์ที่จริงตั้งใจนะคะ จะมาถึงนี่ไม่เกินห้าโมงนิดๆปรากฏว่า นั่งแท็กซี่มาจากสรส พี่เขาพานู้นไปเยี่ยมรัฐสภา แล้วก็กลับมานี่สงสัยพี่เขารู้ว่า วันที่เก้าพี่น้องจะไปรัฐสภา พี่แท็กซี่เลยพาไปดูทิศทางก่อนนะคะ พี่น้องเอ้ย นะคะ พี่เขาคงไปดูให้เราไปดูทางก่อนในก่อนวันที่เก้าจะไปนะคะ ก็วันที่ยี่สิบแปดนะคะ เราก็ได้เห็นมวลมหาประชาชนในรวมพลังแผ่นดินนะคะ พี่น้องคนไหนที่ไปบ้างยกมือหน่อยเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย ใครไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปด โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปทุกคนเลยนะคะ เราจะเห็นใช่ไหมคะ ว่าคน สามพัน เนี่ย โอ้โห ทำไมมันเต็มอนุสาวรีย์ประชา เอ่อ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไม่น่าเชื่อนะคะ คน สามพัน จะเยอะขนาดนั้นนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆตรงนี้เราก็จะพิสูจน์แล้วว่า วันหนึ่งนะคะ เขาบอกว่ารวมกันเป็นหมื่นๆ อายุเป็นหมื่นๆ แถมต้องมีน้ำ น้ำหมากใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่ามีทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนหนุ่มสาวเยอะมากเลยค่ะพี่น้องนะคะ และวันที่ ยี่สิบแปด เราก็ไป ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกัน แต่วันที่ ยี่สิบเก้า สรสไม่ได้หยุดนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า สรสไปที่กสทช.นี่นุชเคยเรียนให้พี่น้องทราบแล้วใช่ไหมคะว่ากสทช.กำลังจะประมูลคลื่นความถี่สี่คลื่น คลื่นแรกคือ แปดร้อยห้าสิบ คลื่นที่สองคือคลื่น หนึ่งพันห้าร้อย คลื่นที่สามคือคลื่น สองพันหนึ่ง และคลื่นที่สี่คือคลื่น สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ ปรากฏว่าวันที่สอง ซึ่งเราเคยพูดในเวทีนี้ว่าเชื่อเถอะถึงเวลาแล้วเมื่อมีผู้เข้าประมูลเพียงสองราย การประมูลครั้งนี้มันไม่มีการแข่งขันแน่นอน เพราะผู้โอเปอเรเตอร์หรือผู้ให้บริการรายที่หนึ่งเขาใช้ สองพันหนึ่ง อยู่ เขาก็เขาก็ประมูลเฉพาะ สองพันหนึ่ง คลื่นอื่นเขาก็ไม่เอา คนที่ใช้ สองพันสาม อยู่ เขาก็ไปประมูล สองพันสาม ปรากฏว่าถึงเวลาผลการประมูล มันไม่ได้ผิดจากที่เราพูดกันเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย สองพันหนึ่ง คนที่ใช้อยู่ เขาก็ประมูล สองพันหนึ่ง ได้ไป ในราคาแพงแสนแพง เดี๋ยวจดมานะคะ สองพันหนึ่ง เขาประมูลไปในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ ล้าน หรือตัวเลขกลมๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ในเวลา สิบห้า ปี สิบห้า ปีนะ ส่วน สองพันสาม เมกะเฮิรตซ์ เขาประมูลไป สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้าน ตัวเลขกลมๆ สองหมื่นสองพัน ล้าน ในเวลา สิบห้า ปี สิบห้า ปีนี่รวมเบ็ดเสร็จแล้ว เอาเลยตัวเลขกลมๆ กสทช.ได้เงินจากการประมูล สี่หมื่น ล้าน แต่ทุกวันนี้เขาโอเปอเรเตอร์ทั้งสองรายนั้น เช่าใช้ของ เอ็น ที ใน สิบห้า ปีนี่ เก้าหมื่น กว่าล้านนะพี่น้อง เก้าหมื่น กว่าล้าน ปรากฏว่าเงินจะหายไปจากระบบ สี่ห้าหมื่น ล้าน มันหายไปตรงไหน ไปอย่างไร ประโยชน์ประเทศชาติได้ไหมคะ ไม่ได้ ใช่ ประชาชนได้ไหม ไม่ได้ แล้วจะประมูลกันไปเพื่ออะไรนะคะ จากแทนที่จะให้ เอ็น ที นะคะ ถือครองโครงข่ายคลื่นไว้ แล้วให้เอกชนเช่าใช้ และรายได้นั้น เอ็น ที ก็นำส่งเข้ารัฐปีละเป็นหมื่นหมื่นล้าน สิบห้า ปีก็เป็นแสนแสนล้าน แต่กลับเอามาประมูล สิบห้า ปีได้แค่ สี่ห้าหมื่นล้าน พี่น้องลองคิดดูว่าประเทศชาติได้อะไร และที่นอกเหนือไปกว่านั้นพี่น้องทราบไหมวันที่ ยี่สิบเก้า ที่สรสร่วมกับสหภาพแรงงานและวิสาหกิจโทรคมนาคมแห่งชาติ ไปที่กสทช โอเปอเรเตอร์สองรายที่เข้าไปประมูลเขาเข้าไปได้สามารถไปเต้นแรงเต้นกาเต้นฉลองอะไรก็ไม่รู้ก่อนประมูลไปเข้าไปได้กสทช.ต้อนรับอย่างดี แต่สรสและ เอ็น ที ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจเป็นหน่วยงานของรัฐพี่น้องว่าเราเข้าไปได้ไหม ไม่ได้ใช่หากพี่น้องดูไลฟ์สดจะเราเข้าไปไม่ได้สื่อมวลชนบอกว่า เอ็น ที ได้เพียงแต่เกาะรั้วกสทช.มันน่าอนาจใจไหมพี่น้องกสทช.สร้างด้วยเงินภาษีประชาชน และกสทช.มีหน้าที่จัดสรรคลื่นความถี่เพื่อประโยชน์ประเทศชาติและประชาชน แต่วันนั้นเขาต้อนรับคนที่เป็นรัฐอย่างเราโดยปิดประตูไม่ให้พวกเราเข้าค่ะ ถ้าเรารู้ว่าเขาปิดประตูวันนั้นเราจะใช้บริการพี่น้องคปท.แน่นอนค่ะ ถ้าเราบอกพี่น้องคปท.ไปไหม พี่น้องคปท.ไปไหม พี่น้องคปท.ไปไหม ขอบคุณมากค่ะคงจะได้มีโอกาสใช้บริการพี่น้องคปท.พี่น้องกองทัพธรรมและพี่น้องสปปส.ในการจะไปเยือนกสทช.อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราตากแดดอยู่ข้างนอกตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง จนเกือบเที่ยง เสร็จแล้วจากการ เราปราศัยบนเวที ทางกสทช.บอกว่า ให้ตัวแทนสรสและสหภาพ เอ็น ที ตัวแทนเข้าไปกี่คนทราบไหม สามคน เราไปกันเป็นร้อย เราไปกันหลายร้อยเขานับนิ้วได้สามคนตัวแทนเข้าไปก็จะมีพี่สาวิทนะคะแล้วก็เลขาสรสพี่มานพ แล้วก็ประธานสหภาพ เอ็น ที คุณเชิดชัยเข้าไปสามคนนีรนุชกับพี่คมสันก็อยู่บนเวทีด้านนอก เสร็จแล้วตั้งแต่เช้า เราจะไปเข้าห้องน้ำที่ไหนล่ะในเมื่อเขาปิดประตู เราก็มีการพูดคุยปราศัยบนเวทีเขาก็ใจดีมากเลยพี่น้องให้เราเข้าห้องน้ำครั้งละกี่คนลองทายดู ครั้งละสอง อีกอีกนิดนึงเพิ่มอีกนิ้วนึง อ่าอ่าอ่าวันนั้นกสทช.นับเลขได้แค่หนึ่งสองแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่สาม เขาไปหยุดอยู่ที่สามให้เข้าห้องน้ำครั้งละสามคนอุแม่เจ้าไม่น่าเชื่อเลยนะคะหน่วยงานของรัฐต้อนรับประชาชนต้อนรับคนรัฐ โดยการปิดประตูแถมให้เข้าห้องน้ำครั้งละสามคนนะคะอันนี้ก็อยากสื่อสารพี่น้องว่าที่ผ่านมานะคะสรส และสหภาพโทรคมนาคมแห่งชาติหรือพูดง่ายๆก็คือสรทชรวมถึงภาคประชาสังคมไม่ว่าจะเป็นสภาผู้บริโภคหรือคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย เราได้มีการสื่อสารและยื่นหนังสือไปที่กสทช.โดยตลอดว่า กสทช.อย่าเอาเงินมาเป็นที่ตั้งโดยเอะอะเอะอะก็ประมูลแต่ครั้งนี้เมื่อเราเห็นรายได้เข้ารัฐแล้วมันไม่ใช่การประมูลมีพี่น้องเราบัญญัติศัพท์ได้ดีมากเขาบอกว่าไม่ใช่การประมูลแต่มันคือคือการประเคน มันคือการประเคนให้กับเอกชนในราคาที่ถูกแสนถูกเพราะถ้าหากมันเป็นการประมูลรายได้มันต้องมากกว่านั้น และที่ผ่านมากสทช.แจ้งว่า จะรับรองผลอย่างเป็นทางการในวันที่สองที่ผ่านมา ปรากฏว่าตอนนี้กสทช.อาจจะเห็นเสียงในสังคม เห็นเสียงจากพี่น้องประชาชนคนไทยเห็นเสียงจากผู้ใช้บริการและเห็นเสียงจากการขับเคลื่อนของสรส และสหภาพ เอ็น ที วันนี้จากที่จะเลื่อนรับรองรายงานผล การประมูลจากวันที่สองเขาจะเลื่อนไปเป็นวันพรุ่งนี้พี่น้องเอ้ย วันพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ ที่หก เขาจะประกาศเพื่อรับรองผลพี่น้องคปท.จะไปเยือนซะหน่อยไหม จะไปไหม จะไปไหม ไปใช่ไหมไปก่อนวันที่เก้าใช่ไหมออเดิร์ฟซะหน่อยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเราจะไปหรือไม่ไป ไปใช่ไหมอ่ะไปก็ไปอ่า <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวันนี้อยากจะส่งเสียงดังๆไปยังกสทช.ว่าขอให้ท่านทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนอย่าทำเพียงหวังผลเพื่อ เอาเงินมาอย่างเดียวโดยไม่สนใจทั้งสิ้นและเงินที่ได้รับก็ไม่สมเหตุสมผลกับรายได้เข้ารัฐ วันนี้กสทช.ยังมีเวลาคิด ตั้งแต่ตอนนี้ สิบแปดจุดหนึ่งสี่ สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีหรือหกโมงอ่ะตีซะหกโมงสิบห้านาทียังมีเวลาไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าอีกสิบกว่าชั่วโมงท่านยังมีเวลาคิดและตัดสินใจว่าท่านพรุ่งนี้ท่านจะออกยังไง วันนี้กสทช.อย่างที่บอกให้ที่ทราบ ตัวท่านประธานกสทช.เอง ก็ดูจะหมดความชอบธรรมในการเป็นประธานกสทช.เพราะท่านไม่มีคุณสมบัติ การเป็นกสทช.เพราะท่านขาดคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วตามที่วุฒิสภาลงความเห็นนะคะ นอกเหนือจากนั้นตัวเลขาธิการกสทช.ก็ถูกศาลปกครองกลางตัดสินว่าท่านไม่มีความชอบในการดำรงตำแหน่งตรงนี้ เพราะฉะนั้น ทั้งประธานกสทช.และ เลขากสทช.ทั้งสองท่านไม่ได้มีความชอบธรรมในการดำรงตำแหน่งท่านจะดึงดันรับรองผลการประมูลได้อย่างไร ท่านต้องพิจารณาดูว่าวันนี้เมื่อท่านขาดคุณสมบัติท่านควรจะทำอย่างไรวันนี้เราจึงเรียกร้องไปยังกสทช.ให้แสดง คำว่า ต้องควรมีความรับผิดชอบนะคะ นายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีก็สะกดคำว่ารับผิดชอบไม่เจอไม่เป็นใช่ไหมฮะ เพราะการที่ไป พูดโทรศัพท์กับนายกฮุนเซนแล้วจะทำอะไรก็ได้ขอให้บอกรวมถึงพูดถึงแม่ทัพในแง่ที่ไม่ดีที่จริงนายกรัฐมนตรีอดีตนายกที่ชื่ออุ๊งอิ๊งต้องสะกดคำว่าความรับผิดชอบได้ใช่ไหม หากเขาสะกดความรับผิดชอบได้เราจะไปไล่เขาไหม เราก็ไม่ไล่แต่เขาก็สะกดความรับผิดชอบไม่เป็นเชกเช่นเดียวกับประธานกสทช.และเลขากสทช.ท่านจะสะกดคำว่ารับผิดชอบความรับผิดชอบเป็นหรือเปล่านี่คืออยากจะสื่อสารไปหาก ท่านสะกดคำว่าความรับผิดชอบได้วันพรุ่งนี้ท่านต้องไม่ รับรองผลการประมูล ท่านต้องชะลอผลการประมูลออกไปก่อน หลังจากนั้น กสทช.ต้องเชิญผู้ที่มีส่วนได้เสีย ไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนไทยทุกภาคส่วน สหภาพแรงงานและวิสาหกิจโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือแม้กระทั่งสรส หรือแม้กระทั่งสภาผู้บริโภค หรือแม้กระทั่งพี่น้องคปท.เชิญไปแสดงความคิดเห็นใช่ไหมคะ ต้องเชิญพวกเราไปแสดงความคิดเห็นว่าวันนี้คลื่นความถี่ซึ่งเป็นสมบัติของชาติ ท่านจะต้องจัดสรร ให้ เอ็น ที มาดำเนินการบริหารจัดการเพื่อความมั่นคงเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเพื่อพี่น้องคนไทย ได้มีการใช้งานอินเทอร์เน็ตในราคาที่ถูกค่ะ รวมถึงให้น้องๆนักเรียนได้ใช้ไปในสื่อการเรียนการสอน รวมถึงให้ เอ็น ที นำไปให้กับโรงพยาบาลศูนย์สุขภาพต่างๆได้ใช้ประโยชน์เพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ นอกเหนือจะจะส่งเสียงไปยังกสทช.ซึ่งจะเป็นผู้พิจารณาโดยตรงแล้วก็อยากให้กระทรวงดีอีซึ่งคือท่านประเสริฐจันทรรวงทองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีมาอย่างยาวนานตั้งแต่พรรคเพื่อไทยจัดตั้งเป็นรัฐบาลตั้งแต่คุณเศรษฐาทวีสินหรือคุณอุ๊งอิ๊งจนมาถึงตรงตอนนี้ใครเป็นนายกเนี่ยยังงงอยู่ ใครเป็นนายกงงงงจริงๆอ่ะเอาแล้วกันเอาจนกระทั่งถึงนายกคนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยยังไม่รู้ว่าใครเป็นเนี่ยยังงงๆอยู่เนี่ยก็ ให้ บริหารจัดการให้รัฐบาลบริหารจัดการให้คลื่นความถี่อยู่ในมือของ เอ็น ที ที่เป็นหน่วยงานของรัฐค่ะ นอกเหนือจาก มีการประมูลไปสองคลื่นแล้วพี่น้องทราบไหมว่าเขาเปิดประมูลสี่คลื่นและอีกสองคลื่นมันเป็นยังไงล่ะคลื่นแปดร้อยห้าสิบเป็นไงไม่มีใครประมูล ไม่มีใครประมูลเลยเขาจะประมูลทำไมล่ะในเมื่อ ผู้ให้บริการทั้งสองรายเขาใช้อยู่ สองพันหนึ่ง กับ สองพันสาม เขาก็ประมูลเฉพาะ สองพันหนึ่ง ของเขาที่ใช้อยู่กับ สองพันสาม ปรากฏว่าคลื่น แปดร้อยห้าสิบ ไม่มีคนประมูลเลยค่ะพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า สิ่งที่เอกชนเขาประมูลก็เพื่อตอบโจทย์สิ่งธุรกิจที่เขาทำอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะอยากสื่อสารไปอีกรอบหนึ่งนะคะว่ากสทช.หยุดการ ชะลอการประมูลและกลับมาพิจารณาใหม่ค่ะพี่น้องเอ้ย ส่งเสียงดังๆไปกสทช.หน่อยเร็ว ส่งเสียงดังๆไปกสทช.หน่อยเร็ว บอกว่ากสทช.ต้องชะลอการประมูลในวันอาทิตย์ที่หกวันพรุ่งนี้กสทช.ต้องไม่ประกาศรับรองผลการประมูลค่ะ นะคะนี่คือเสียงจากเวทีคปท.แห่งนี้ส่งไปยังกสทช.นะคะว่าให้ชะลอการประมูลแล้วกลับมาพิจารณาใหม่ก่อนที่ท่านจะทำ ผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนท่านก่อนที่ท่านจะบริหารแบบ ผิดซ้ำผิดซากนะคะ ท่านควบรวมโอเปอเรเตอร์สองรายก็ขออนุญาตพูดระหว่าง True กับ ดี แท็ก มันก็ทำให้เกิดการกึ่งผูกขาดไปแล้ววันนี้ท่านอย่าไปทำซ้ำรอยแบบการควบรวมเลยขอให้ท่านเปิดหูเปิดตาเปิดใจเปิดสมองของท่านแล้วกลับมาทำเพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ และสิ่งหนึ่ง อยากจะขอบคุณนะคะพี่น้องหลังจากวันที่ยี่สิบแปดสรสไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิวันที่ยี่สิบเก้าสรสไปที่กสทช.นะคะซอยพหลโยธินแปดวันที่สามสิบสรสก็ไม่ได้หยุดค่ะเสาร์อาทิตย์จันทร์สรสได้ตั้งขบวนหน้า ยู เอ็น และเคลื่อนขบวนมาที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้ค่ะ เรามาเจอพี่น้องสปปสพี่น้องกองทัพธรรมและพี่น้องคปท.ที่นี่ค่ะเมื่อวันที่สามสิบนะคะ เรามาเพื่อยื่นหนังสือต่อตัวแทนนายกรัฐมนตรีมีสามประเด็นที่วันนั้นสรสเคลื่อนก็คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องให้กสทช.หยุดการประมูลคลื่นความถี่ โดยให้รัฐ บริหารจัดการคลื่นความถี่ให้กับ เอ็น ที นำไปให้บริการพี่น้องประชาชนและเพื่อความมั่นคงนี่คือข้อที่หนึ่งที่สรสเรียกร้องให้รัฐบาลบริหารจัดการ ให้ เอ็น ที มีคลื่นความถี่เพื่อความมั่นคงและเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนค่ะ ข้อที่สองที่สรสเรียกร้องก็คือ ให้รัฐบาล หยุด ร่างพรบ Entertainment Complex และหยุดร่างพรบการท่าเรือค่ะ ข้อที่สามสรส ยื่นหนังสือบอกว่าให้รัฐบาล หยุดการสร้างทางด่วนที่เรียกว่าโครงการดับเบิลเด็กที่จะมีการสร้างทางด่วนค่อมทางด่วนเดิมซึ่งนั่นหมายความว่าความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่ใช้สัญจรไปมาจะไม่มีความปลอดภัยรวมถึงหากมีการสร้างทางเส้นนี้ซึ่งไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยแต่หากมีความผิดพลาดระหว่างการมอบพื้นที่นั่นคือการทางแห่งประเทศไทยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องขยายอายุสัมปทานให้กับเอกชน เพราะฉะนั้นเมื่อวันที่สามสิบสรสจึงได้เคลื่อนขบวนจาก ยู เอ็น มาที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์เพื่อยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรี และวันที่สามสิบสรสได้รับน้ำใจจากพี่น้องสปปสพี่น้องกองทัพธรรมพี่น้องคปทคือได้ทานอาหาร ข้าว พร้อมกับ เขาเรียกว่าต้มจับไฉ่แสนอร่อยมากที่นี่ค่ะและพี่น้องยังได้ ให้เขาเรียกว่าแตงโม โอ้โหเย็นชื่นใจเลยนะคะวันนั้นวันที่สามสิบ เราโดนฝนฝนตก โดนแดดแดดออกแต่เมื่อเราเสร็จภารกิจพี่น้องเวทีคปตแห่งนี้ได้เลี้ยงอาหารได้ทำข้าวให้เราได้ ให้แตงโมเรา พวกเราพี่น้องสรส ต้องขอบคุณพี่น้องคปทแห่งนี้ขอพี่น้องได้ตบมือแทนพี่น้องสรสด้วยค่ะ นี่คือน้ำใจอันงดงามของพี่น้องคปท พี่น้องสปสและพี่น้องกองทัพธรรมที่เห็นพวกเรามาอยู่ตรงนี้ที่เห็นคนสรสมาอยู่ตรงนี้พี่น้องก็จัดข้าวปลาอาหารอย่างเต็มที่มาดูแลเรานะคะให้เข้าห้องน้ำห้องท่าไม่ได้ให้เข้าทีละสามคนด้วยนะใครอยากเข้าเข้าเลยใครจะดื่มน้ำดื่มท่านี่คือจิตใจอันดีงามของพี่น้องคปททุกท่านเลยค่ะพวกเราสปสขอน้อมรับ ด้วยความ อิ่มอกอิ่มใจนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ได้ทราบว่า วันนี้นะคะพอดีณีรนุชไม่ได้มีโอกาสไปเนาะเป็นวันครบรอบ เก้าสิบ ปีของท่านพลตรีจำลองศรีเมืองนะคะ ณีรนุชก็ขออนุญาตนะคะใช้เวทีแห่งนี้ กราบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะได้ดลบันดาลให้คุณลุงพลตรีจำลองศรีเมืองนะคะได้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรมีสุขภาพแข็งแรงให้เป็นร่มโพล่มไทรกับพี่น้องพวกเราชาวคปท.ทุกคนค่ะ สาธุค่ะ และก่อนที่ณีรนุชนะคะจะ ลงจากเวทีแห่งนี้นะคะณีรนุชนะคะ ขอส่งกำลังใจพี่น้องทุกคนนะคะ ที่ในวันที่เก้าที่เราจะไปรวมตัวกันที่เราจะไปแสดงเจตจำนงกันว่าเราไม่เอาพรบสุดซอยนิรโทษกรรมสุดซอยค่ะเรายืนหยัดนะคะสรสยืนหยัดเช่นเดียวกันค่ะว่าไม่เอาพรบสุดซอยเช่นกัน ในเมื่อใครทำผิดก็ต้องรับผิดใช่ไหม ใครทำดีก็ต้องรับดีใช่ไหม ใครทำชั่วก็ต้องได้รับความชั่วกลับไปใช่ไหมอย่าเอาพรบสุดซอยมา เพราะผู้นำของเราเวลาถูกตัดสินให้จำคุกพวกพี่ผู้นำของเราก็น้อมรับคำตัดสินใช่เปล่าไม่ว่าจะเป็นคุณลุงจำลองคุณลุงสมศักดิ์นะคะแม้กระทั่งคุณสนธิหลายหลายท่านพร้อมที่จะน้อมรับคำตัดสินแต่วันนี้ พอเราจะ มีตัวเองกำลังจะโดนสอบโดนอะไรตัวเองกลับเร่งรัดเรื่องร่างพรบสุดซอยมาอีกแล้วนั่นคืออะไรคะมันไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะยืนหยัดไปด้วยกันค่ะพี่น้องเอ๋ย เราจะยืนหยัดไปด้วยกันเราจะไม่เอาร่างพรบนิรโทษกรรมสุดซอยค่ะทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่ว ทำผิด ต้องติดคุก อ่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ แล้วพบกันค่ะขอบคุณมากค่ะ